เมื่อกี้ก็สวดคาถาชินบัญชรไป ก็มีช่วงหนึ่งที่ <laughs> สวดข้าม สวดวนกลับมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้มันถูกต้องก็พอ เราจะวนกลับไปกลับมาก็ไม่เป็นไร แล้วก็ต่อไปก็จะขออนุญาตอธิษฐานแผ่เมตตานะครับ รวมจิตรวมใจอธิษฐานถึงบารมีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า คุณบิดามารดา คุณครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ มีหลวงปู่ทวด ปู่ดู่ ปู่โต พรหมรังสี หลวงปู่ปาน วัดบางนมโค หลวงปู่ฤาษีลิงดำ หลวงพ่อรักอนันโย หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงตาม้า พระศรีอริยเมตไตรเป็นที่สุด ขออัญเชิญบารมีทุกพระองค์ท่านมาสถิตอยู่ ณ เมืองศรีสัชนาลัยนี้ และขอกำลังบารมีของทุกพระองค์ท่านรวมบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ภาวนามา <coughs> ขอจงเป็นบุญทิพย์ทั้งปวง เพื่อปรับภพภูมิครอบวิมานส่งวิญญาณแผ่เมตตาให้กับภพภูมิบริเวณนี้ทั้งหมด Iminā puññakammena uddisānaṃ dānaṃ sīlaṃ bhāvanānaṃ buddharūpaṃ dhammarūpaṃ saṅgharūpaṃ bodhisattrūpaṃ ที่ข้าพเจ้ามีส่วนในการสร้าง และกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงเป็นบุญทิพย์ทั้งปวง ทานทิพย์ โอสถทิพย์ วิมานทิพย์ สมบัติทิพย์ และสิ่งอันเป็นทิพย์ทั้งปวง ให้สำเร็จสัมฤทธิ์ผลแก่ภพภูมิที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมด และทุกท่านที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้า Sabbe mātāpitūnaṃ sukhito hotu. Sabbe ñātīnaṃ sukhito hotu. Sabbe gurūpajjhāyācariyānaṃ sukhito hotu. Sabbe devānaṃ sukhito hotu. Sabbe petānaṃ sukhito hotu. Sabbe verīnaṃ sukhito hotu. Sabbe ผู้มีอุปการะคุณัง sukhito hotu. Sabbe sattā sukhito hotu. สาธุ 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 อนุโมทามิ